วันหยุดพารถมาซ่อม มาเช็คมาเที่ยวบ้านน้องด้วย มาถึงพังงาเลยจากภูเก็ต แต่วันนี้มาเจอแพ็คคู่ แพ็คคู่แต่นี่ผมมาชอบนี่ รถเทรลเลอร์ฮะ รถเทรลเลอร์ แจ่มมากคันนี้ เมื่อกี้ก็ดูนึกว่าเป็นแบบปกติธรรมดานะครับ แต่ผมมาสังเกตเห็นตรงล้อหน้าครับผมนี่ล้อหน้าตรงนี้ เห็นมันเป็นดุมแบบนี้ก็สันนิษฐานเลยได้ว่ามัน มันเป็นโฟร์วิวหรือเปล่า แบบขับสี่หรือเปล่า พอดูข้างล่างอ่ะให้ดูให้ดู เซอร์ไพรส์มาก มันขับสี่จริง ๆ ด้วยครับผม โอ้โห อือหือ อยากโดนนะทีนี้ แล้วดูรถคลาสสิกมาก ไม่มีประตูด้วยครับผม แล้วก็ดูความไฟกลม อยากโดนแบบนี้มากของ Isuzu เหมือนกัน นี่ Isuzu ครับ ยุคแรกๆ ELF สวยมาก สวยมากครับดู สวดทรงมัน มันดีเลย แล้วก็มันขับสี่ด้วยมัน โอ้โห เดี๋ยวเก็บตังค์ก่อน เก็บตังค์ก่อน ต้องหาจัด ELF สักคัน แล้วก็นี่มียกดัมได้ด้วยที่จริง นี่เครื่องยนต์อยู่ตรงนี้ แล้วก็เกียร์ แล้วเกียร์โฟร์วิวใส่ตรงไหนวะ เดี๋ยวไปตามหาเกียร์โฟร์วิวแต่ว่าตอนนี้ แจมเลยอันนี้ถ้าได้คันนี้ไป ไป modify ใหม่นะ ไว้ บรรทุกแมคโครเล็กที่บ้านแจ่มเลยครับ เฮ้ยเพิ่งเคยรู้ว่า Isuzu มีหกล้อที่เป็น โฟร์ wheel drive ด้วยนะ ไม่ธรรมดาเว้ยเฮ้ย แจมแจมแจม นี่ก็โกเบ รุ่นเดียวกับที่บ้านแหละ สี่จุดห้า ตัน ชอบมากคันนี้ชอบมาก โอ้โห โฟร์ wheel drive ครับ แต่ว่าเกียร์ โฟร์ wheel มันใส่ตรงไหนวะเนี่ยผมกำลังหาอยู่ เราขึ้นมาดูเอ้ยเฮ้ย เกียร์ เฮ้ย คันนี้เกียร์มือหรือเปล่าเนี่ย อย่าบอกว่าเป็นเกียร์ โฟร์ wheel อยู่ที่มือ น่าจะเป็นเกียร์มือนะเนี่ย เกียร์ โฟร์ wheel น่าจะใส่ที่มือครับดูทรงแล้ว อ๋อ อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว อันนี้น่าจะเป็นเกียร์ โฟร์ wheel ครับ แต่ว่าอันนี้ดูดูดู รถเมื่อก่อนผมเคยได้ยินมา ลูกพี่ลูกน้องบอกว่ารถบรรทุกเมื่อก่อนนะจะเหมือนรถรถเมกาเดี๋ยวนี้ รถกระบะเมกาเดี๋ยวนี้ที่มันใส่เกียร์ที่พวงมาลัย โอ้โห แจ่มมากพี่ มีทั้งหมด โอ้โห นี่ไง สุดยอด โอ้โห นี่หนึ่งเหรอ โอ้โห ผมใส่ยากเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ธรรมดาจริงเว้ย นี่ฮะเสน่ห์รถคลาสสิกสมัยก่อน ฮ่าด้วยยิ่งดูยิ่งอยากได้ จะกลับไปฟ้องฟ้องพ่อเลยว่าอยากได้ หกล้อรุ่นนี้ สุดจัดมาก ต้องจัดต้องจัดแล้วแบบนี้ต้องจัดแล้วรุ่นนี้